เขมรว่าไง เมื่อชาวไทยจะเลิกใจดีกับเขมรแล้ว กับปัญหาพิพาทระหว่างไทยกับเขมร กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ มาพบกับช่องสะท้อนไทย ช่องที่จะมาเล่ามุมมองของชาวต่างชาติ ว่าพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกับประเทศไทยในมุมมองต่างๆ เขมรว่าไง เมื่อชาวไทยจะเลิกใจดีกับเขมรแล้ว กับปัญหาพิพาทระหว่างเขมรและประเทศไทย โดยฮุนมาเน็ต นายกรัฐมนตรีกัมพูชา ซึ่งมาเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการในวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2024 โดยวาระสำคัญคือการหารือกับนายกของประเทศไทย และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเกี่ยวกับประเด็นพื้นที่ทับซ้อนทางทะเล ระหว่างไทยและกัมพูชา ที่เป็นปัญหามาเนิ่นนานกว่า 50 ปี ปมปัญหาจากข้อพิพาทนี้เริ่มขึ้นจากที่กัมพูชาประกาศเขตไหล่ทวีปในอ่าวไทยเมื่อปี 2515 ก่อนที่ไทยจะประกาศในปี 2516 ซึ่งต่างฝ่ายต่างอ้างสิทธิ์ขีดเส้นล้ำเข้ามาทับเส้นของอีกฝ่าย ทำให้เกิดพื้นที่ทับซ้อนกันกว่า 26,000 ตารางกิโลเมตร เมื่อมีข้อพิพาทเกิดขึ้น จึงส่งผลต่อสิทธิสัมปทานทั้งที่ไทยและกัมพูชา และบริษัทเอกชนด้านการสำรวจและผลิตปิโตรเลียม จึงทำให้ยังไม่มีใครสามารถเข้าไปดำเนินกิจกรรมสำรวจและผลิตปิโตรเลียมได้ เนื้อที่ทางทะเลที่มีข้อพิพาทนี้ มีการประเมินกันว่ามีปริมาณก๊าซธรรมชาติสำรองขนาดใหญ่ ไม่แพ้แหล่งในอ่าวไทย หากเจรจาสำเร็จ ไทยจะสามารถจัดหาแหล่งก๊าซธรรมชาติที่มีราคาถูก หรือสามารถนำมาช่วยทดแทนปริมาณก๊าซในอ่าวไทยได้ในอนาคต โดยในประเด็นนี้นะครับ ได้มีผู้คนจำนวนมากเข้ามาแสดงความคิดเห็นในประเด็นนี้ โดยวันนี้เราจะมาฟังความคิดเห็นของคนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อเรื่องนี้นะครับ ว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นกันยังไง โดยความคิดเห็นแรกนะครับ กล่าวว่า ประเทศไทยต้องเลิกใจดีกับเขมรสักที ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เรื่องเคลมนั้นส่วนหนึ่ง เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเสียดินแดนเหมือนกับเขาพระวิหารไหม ความคิดเห็นต่อมานะครับ กล่าวว่า เขมรเน้นเคลมไม่เน้นสร้าง ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ไม่ต้องไปเจรจากับเขมรให้เสียเวลา ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ไม่มีการทับซ้อนทั้งสิ้น อย่าไปเจรจากับเขมร ให้เราอยู่ตามปกติ ถ้าเขมรต้องการจริงๆ ให้ผ่านทางสงครามอย่างเดียว แบบนี้จะดีกว่า ไม่งั้นเขมรได้คืบจะเอาศอก ความสัมพันธ์เอาไว้ทีหลัง เขมรไม่ได้สำคัญอะไรกับประเทศไทยขนาดนั้น ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เขมรจะเอาทุกอย่างของประเทศไทยเลย ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่าเขมรชนะ 100% ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ต่อให้ได้พื้นที่นี้มา ราคาก๊าซในประเทศไทยก็แพงเหมือนเดิม ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า ถ้ากลัวมากก็ให้เขมรไป แต่ถ้าจะสู้อย่ายอมเสียแม้แต่ตารางเมตรเดียว ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ยอมไม่ได้ ถ้ายอมก็ยกประเทศไทยให้เขมรไปเลย เจรจาอะไรนักหนา อะไรก็ของเขมรทั้งหมด ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า น่าจะเหมือนกับเขาพระวิหาร ที่ประเทศไทยเสียผลประโยชน์ ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า เรือดำน้ำสำคัญขึ้นมาเลย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า สันติคงไม่ใช่ทางออก ส่งอาปาเช่กับ F-16 ไป บินเล่นให้เขมรเห็นหน่อยว่าไทยเป็นยังไง ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เดี๋ยวเขมรก็ไปฟ้องศาลโลกอีก ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า เขมรมันจะเอาของไทยอีกแล้วเหรอ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ไม่ต้องกลัวประเทศไทยมีเรือประมงเยอะ ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า ใช้กำลังไปเลย ทหารไทยเก่ง และใช้เรือดำน้ำไป ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า นายกกัมพูชามาเยือนไทยเพื่อสิ่งนี้ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เป็นผมไม่เจรจากับเขมร มันเสียเวลา ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า น้ำมันเต็มอ่าวไทยก็ไม่เห็นว่าราคามันจะถูก ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า อยากเห็นศักยภาพของกองทัพไทย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า หอกข้างแคร่ เป็นคำที่กษัตริย์ไทยได้กล่าวไว้ ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า ชื่อก็บอกว่าอ่าวไทย เขมรมายังไงก่อน ถ้าเสียอีกก็สุดๆไปเลยนะประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ประเด็นคือน่านน้ำ ประเทศไทยอย่าไปยอม ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า ไม่มีพื้นที่ทับซ้อน มันเป็นพื้นที่ของประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เดี๋ยวเขมรก็ไปฟ้องฝรั่งเศส ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า ใต้ดินมีทรัพยากร ทำไมไม่เจาะเอาน้ำมันก่อน เจาะแบบแนวราบ สูบเอามากลั่นก่อนเลย วางแท่นให้ห่างก็ไม่เป็นไร เสียเวลาเจาะยังดีกว่าเสียเวลายืดเยื้ออ้างสิทธิ์ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ถ้าจำไม่ผิดตอนเรียน อาจารย์บอกว่าน่านน้ำของแต่ละประเทศตามกฎ จะนับจากชายฝั่งออกไป 200 ไมล์ทะเล จากนั้นคือน่านน้ำสากล เพราะการแบ่งแบบนี้เลยทำให้เกิดปัญหาพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลในหลายพื้นที่ของโลก แต่ไม่รู้ตอนนี้เขาเปลี่ยนกฎใหม่กันหรือยัง ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า กับเวียดนามไม่เห็นเขมรกล้าขนาดนี้ ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า ทับซ้อนอะไรกัน เขมรขีดตีเส้นเอง ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ถ้าไทยกลัวเขมร ก็ยกให้เขมรไปเถอะ ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า ไม่ควรประนีประนอม ประเทศไทยมีศักยภาพเหนือกว่าทุกด้าน และความคิดเห็นสุดท้ายนะครับกล่าวว่า เขมรจะเอาทุกอย่างของประเทศไทยไม่ได้ นี่ก็คือคอมเมนต์บางส่วนที่แอดได้หยิบยกขึ้นมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ โดยความคิดเห็นส่วนใหญ่นะครับก็บอกว่าประเทศไทยไม่ควรยอมเขมรอีก เพราะเขมรเอาของไทยไปหลายอย่างแล้ว ทั้งเขาพระวิหาร และการเคลมวัฒนธรรมต่างๆของประเทศไทย และเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปวิดีโอนี้ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นประการใดก็สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้สะท้อนไทยขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แอดจะมาสะท้อนความคิดเห็นของชาวต่างชาติในทุกๆด้านให้ฟังใหม่ สำหรับวันนี้สะท้อนไทยขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ